เอ้า มื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องมีรถไถอยู่แล้วครับ แล้วก็รถเบิดงวดแล้ว อยากได้คันใหม่ สิเอาคันเก่าไปเทิร์นดีบ่ สำหรับความคิดผมนะ ถ้ามีคันเก่าอยู่แล้วบ่ต้องเอาไปเทิร์นนะครับ เฮาก็ขี่ไปซ่อมไปแบบนี้ล่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาเอาไปเทิร์นเนี่ย มันสิมีหนี้เด้บาดนี้ เออ พอมีหนี้แล้วปึ๊บ มันสิหาเงินมาส่งหนี้เด้บาดนี้ เออ เงิน โอ้ จากสิหาเงินมาใช้ เฮาได้เงินมาเนี่ย สมมุติปีนี้ได้แสนหนึ่ง เออ ปีนี้ได้แสนหนึ่ง แทนที่สิเอามีเงินใช้ แล้วก็มีเงินเก็บเอาไว้ซ่อมรถ อย่างอันนั้นก็ได้ มันสิอันนั้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ซ่อมก็สิซ่อมมันคักโพดโพแท้บ่ มันก็สิบ่เกิน เฮาก็ซ่อมไปแบบ เออ ซ่อมพอใช้ไปนี่นะ แบบซ่อมแค่มันพังจั่งซี้แหม จุดมันพังคักๆ เนี่ย เออ ค่อยๆ ไล่เก็บไป มันก็บ่ได้ใช้เงินหลายนะครับ อ่า สมมุติแสนหนึ่งก็จ่งไว้จักสองสามหมื่นจั่งซี้ เอาไว้ซ่อม เออ ที่เหลือก็เก็บแบ่งกินแบ่งใช้นะครับ แต่บัดทีนี้เพิ่นไปเอาของใหม่มา เอาไปเทิร์นล่ะ เอาของใหม่มา ว้าย มันบ่ยังแล้วบาดนี้ เงินได้แสนก็ไปจ่ายงวดรถเบิดแสนหนึ่ง ถ้าผู้ใดสินั่นก็ สำหรับความคิดผมนะ คันออกคันใหม่มาก็เอาคันเก่าไว้นะครับ เฮาบ่ต้องเอาคันเก่าไปเทิร์นนะ ถ้ามันสภาพมันบ่โทรมอีหลีเด้ เออ สภาพมันยังใช้ได้อยู่นี่ เฮาซ่อมเอาไปเรื่อยๆ เนี่ย เออ ค่อยๆ เก็บไปเนี่ย บ่ต้องไปอันนั้นมันนะ เอาคันใหม่มาก็เอาคันเก่าไว้คือเก่านะครับ อย่างน้อยๆ ก็ได้ออกงานสองคันมันก็สิเร็วขึ้นนะครับ เออ คันหนึ่งก็ส่งงวดเจ้าของไป อีกคันหนึ่งก็ เออ ถือว่าเป็นกำไรนะครับ แล้วก็เก็บไว้ซ่อมนำ ถ้าเฮาอันนั้นนะ บ่ซั้นมันสิเป็นแบบจั่งใดวะ มันสิวนลูปอะเพื่อนๆ พอหนี้เฮาเบิดแล้ว เฮาก็สร้างหนี้ขึ้นมาใหม่จั่งซี้แหม เออ เดี๋ยวมันก็วนลูปอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าผู้ใดอันนั้นก็ เอารถมาแล้วก็ ถ้าเฮามีรถเก่าอยู่จั่งซี้สมมุติเฮาส่งบ่ไหวเอออย่างน้อยมันก็ยังเหลือ รถเก่าอยู่เออ ยังเหลือคันเก่าของเฮาอยู่ ให้เขาเอาคืนไป ถ้าเฮาไปเทิร์นตะ งวดส่งบ่ไหวจั่งซี้ ด้วยสภาพเศรษฐกิจแล้วก็รถหลายนี่ ถ้ามันส่งบ่ไหวแล้วมันสิยากเดะ พอส่งบ่ไหวแล้วมันยาก มันบ่เหลือหยังบาดนี้บ่เหลือจักอย่างเลยรถก็เอาไปเทิร์นแล้วสิเอาไสมาขับบัดนี้คันใหม่เขาก็ยึดไปละ เออ มันสิ กลายเป็นแบบบ่จบบ่สิ้นน่ะ บัดทีนี้พอ เขายึดไปแล้วปั๊บบ่ยังหยังบาดนี้เออ อิหยังก็บ่มีขี่บาดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะ จงคันเก่าไว้ครับ แล้วก็ถ้าสิเอาก็อีกคันหนึ่งก็ไปเอามาเลยเออ เฮาก็หาซอยกันสองคัน ดีบ่ดีก็คัน คันเก่า ก็หาซอยส่งงวดซอยคันใหม่จั่งซี้เออ บ่หาซอยส่งหลายก็ส่งน้อยแล้ววะ เนาะ ขี่รถบ่มีงวดมันสำบายใจกว่าขี่รถมีงวดเดะ ถึงแม้ซ่อมมันก็บ่ได้ มันบ่พังเทื่อเดียวเบิดดอกนะ มันสิพังพร้อมกันเบิดทั้งคันมันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้มันบ่มีนะครับ อย่าง <coughs> ถึงจังหวะอันนั้นเนี่ยก็ พังพร้อมกันสองสามอย่างจั่งซี้ อาจสิค่าใช้จ่ายนิดนึงสูงนิดนึงจั่งซี้เราก็ว่ากันไป แต่ว่ามันก็ยังดีกว่า เรามาหาเงินแสนส่งอันนี้อยู่ ส่งงวดอยู่เนาะ ทุกมื้อนี้มันก็ ยากเดะ งานรถมันหลายคนบ่ค่อยจ้างเดะถ้าบ่นั่นอีหลีนะ เออ ไผก็ออกออกออกแนวรถมันออกง่ายเนาะทุกมื้อนี้ ฟรีดาวน์ก็มีเนาะ <laughs> เฮ้ยซุมรวยแม่นคน ซุมรวยแม่นอั่นบริษัทเขาพู้นเดะ บริษัทเขาขายได้รถ แล้วก็พวกซุมอิหยังก็ พวกหยังก็เนาะบัดนี้เนาะ ลืมแล้วฮะนี่ พวกไฟแนนซ์เขาเออเขารวย มีแต่เราหาเงินยอกๆให้เขาอยู่ร้านขายอะไหล่ของหั้นเนาะ ก็คิดเอานะครับผู้ใดมักแบบใดก็ สำหรับผมเดียวก็ตามนั้นละ เก็บคันเก่าไว้ บัดทีนี้ถ้ามันโซะหลายก็เวลาเฮาซ่อม เฮาซ่อมให้มันจบนะครับ บ่แม่นซ่อมพอจิกๆจอกๆ การที่สิซ่อมรถให้มันจบเนี่ย เฮาต้องเฮ็ดให้มันดีไปเลยนะครับ บ่แม่นใช้ของกระโปงกระปีงเอามาใส่ได้แป๊บเดียวมันฮ้างดุ แล้วมันสิกลายเป็นแบบ กลายเป็นซ่อมดุอะ เฮ็ดให้เฮาเมื่อย เฮ็ดให้เฮาเบื่อ เฮารำคาญ ใช้อะไหล่ก็คือเอาอะไหล่ดีๆ ไปเลย อันใดบ่พัง เอ้ย อันใดบ่ดีเปลี่ยนใหม่ เออ พอส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ย เฮาซ่อมได้ เฮาซ่อม อันตัวใดบ่อันนั้นแล้ว อย่าไปฝืนซ่อมนะครับ ให้เฮาเปลี่ยนไปเลย มันจะดีนะครับ หรือไผอยากอันนั้นลองเบิ่งก็ลองได้นะครับ อยากเอาไปเทิร์นได้ของใหม่มาก็ลองได้นะ บ่มีปัญหา ถ้าผู้ใดหาเงินเก่งอยู่ ผู้ใดการเงินคล่องแคล่วอยู่ก็จัดไปเลยนะครับ บ่มีปัญหา สามารถลองได้ บ่ไหวเอาไปคืนนะครับ บ่เหลือหยังก็หาใหม่ ตั้งหลักใหม่ก็ได้นะครับ ถ้ามันอันนั้นอีหลีก็ได้ แต่ก็จ่งรถเก่าไว้นะ ถ้าเป็นผมแนะนำกันไป